เรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับ คุณเฮเดนฮะ และศิลปินกลุ่มที่ได้รับรางวัลกระแสยอดนิยมแห่งปีครับ Most Popular New Group Artist of the Year ได้แก่วง วง ALTERS Congratulations ฮะ Once again, a big round of applause.
Out of nowhere สวัสดีครับพวกเรา ALTERS ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะขอบคุณทางงาน The Viral Hits นะครับผมสำหรับถ้วยรางวัลนี้นะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับผู้ใหญ่จากค่าย c b i s Entertainment นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่บาสพี่ทัศน์พี่น้ำตาลนะครับ ขอบคุณตั้งแต่ขอบคุณที่เชื่อใจเราตั้งแต่วันแรกนะครับผม แล้วก็อยากจะขอบคุณทีมงาน c b i s Entertainment ทุกๆ คนเลยนะครับ แล้วก็ขาดใครไปไม่ได้นะครับผมแฟนคลับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่สนับสนุนพวกเรามาเป็นอย่างดีนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ member พวกเรานะครับ ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ฝึกซ้อมกันมาอย่างหนักนะครับ แล้วก็เอิ่มสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ พวกเราก็เป็นศิลปิน co-ed group นะครับ ผมมี member ทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินวงแรกจากค่าย c b i s Entertainment นะครับ พวกเราสัญญาว่าจะผลิตผลงานที่มีคุณภาพมาอีกเยอะ ๆ เลยนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ